เกมในครึ่งหลังครับจะกลับลงมาทำการแข่งขันกันต่อครับ ครึ่งแรกเนี่ยเป็นทางด้านดาวเหนือ เอฟ ซี ที่นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ต้องบอกว่าประตูเดียวเนี่ย ยังตัดสินจากเกมนี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องดูครับหลังสวนเนี่ยตอนนี้มีการขยับเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นด้วยครับ ที่เห็นเห็นเนี่ยตอนนี้พี่เอกลงมาแล้วครับ แล้วได้โหม่งจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเริ่มมาไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ โอ้จากลูกเตะมุมเนี่ยโยนมาตรงกลางครับจังหวะเนี้ย ได้ขึ้นโฉบตัดหน้ากองหลังของทางด้านดาวเหนือ เอฟ ซี ครับแล้วโหม่งไปลูกนี้น้ำหนักและทิศทางพอดิบพอดีครับโอ้เสียบโคนเสาแล้วเรียบร้อยเลยครับ ตีเสมอแล้วเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับตอนนี้ โอ้ยิงไกลลูกนี้ก็ยังไปติดบล็อกครับเอาแล้วครับดาวเหนือ เริ่มมายังไม่ถึงหนึ่งนาทีดีเลยครับ
มงทีถึงกระล่วง แรง
น่าจะลุกขึ้นมาเล่นต่อไหวครับเมื่อสักครู่ไปโหม่งลูกยิงเมื่อสักครู่แม่ต้องบอกว่ามึนเลยครับ กลับมาสู้กันต่อครับโยนมาเสาสองแล้วได้โหม่งตั้งกลับมาตรงกลางยังติดบล็อกครับแล้วจะสวนกลับครับหลังสวน ดูว่าพาบอลหลุดมาทางขวาแล้วลูกนี้จ่ายทะลุช่อง แต่ขึ้นมาแล้วยังไม่ยิงครับจังหวะนี้ พี่เอก ยังยิงไปติดตัวครับซ้ำอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ากรรมการจังหวะเนี่ย โอ้โห ไม่อนุญาตให้สไลด์ครับยังไงเนี่ยเตือนเพื่อนๆด้วยครับ ผู้เล่นบางคนเนี่ยอาจจะมาใหม่แต่ยังไงเอาน้ำให้เพื่อนก่อนครับ จังหวะเนี้ยต้องบอกว่าเสียเหลี่ยมให้กับท่านหลังสวน เอฟ ซี ครับโอ้แล้วมาเสียฟรีคิกตำแหน่งเนี่ยสำคัญเลยครับ โอ้เดี๋ยวดูว่าการทำฟาวล์เมื่อสักครู่เนี่ยจะคุ้มหรือเปล่าครับ แต่ถ้า ไปอีกสักเก้าสองเก้าเนี่ย จะเป็นจุดโทษแน่นอนแล้วเปลี่ยนจุดมาจังหวะนี้ยิงไม่ตรงกรอบเองครับโอ้โหหลังสวน ฟิล์มครับเมื่อสักครู่โอ้ แต่ตอนนี้กลับสู่เกมนะครับ ประตูต่อไปเนี่ยสำคัญเลยครับ ถ้าเป็นหลังสวนได้เนี่ยเกมพลิกเลยครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับดาวเหนือสี่ ทุ่มมาตรงกลางจังหวะเนี้ยดูครับ โย ย้อนกลับมาที่หลุย ทิ้งยาวมาลูกนี้ก็สุดแขนสุดขาเลยครับจังหวะนี้แต่ว่ายังเกี่ยวไม่ถึงครับ เปลี่ยนออกมาทางขวา แต่แล้วจะให้ลูกนี้ก็ยังไปติดนิดนึงครับ คุณเอกย้อนกลับมาแต่แล้วจังหวะนี้ฟาวล์ครับ แต่แล้วฝั่งสองคนจังหวะนี้ช่วยกันได้ดีครับหลังสวน เอฟ ซี เป็นลูกตั้งเตะของหลังสวนครับ เล่นสั้นเลยครับ ทิ้งหน้ามาเอฟ พักอกจังหวะนี้แรงเกินไปครับ โย หม่งย้อนกลับมาแล้วจะเล่นวันทูกันหลุดออกมาทางขวาไปสุดเส้นครับจังหวะนี้ แม่แล้ว จับยาวไปนิดหนึ่งครับเสียไปลูกเตะมุมให้กับทางด้านดาวเหนือ เอฟ ซี ครับ เตะมุมจังหวะนี้ครับโยนมาแล้วตัวพี่โอได้มงแต่ว่าแม่สะบัดเยอะไปนิดหนึ่งครับจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบเองครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของหลังสวน เอฟ ซี ครับจังหวะนี้ ทิ้งยาวมาโอ้แล้ว แม่เกือบ น้ำหนักแรงไปนิดเดียวนะ พยายามจะ ทิ้งให้เอฟครับในแดนหน้าแต่ว่าจังหวะเนี่ย ทิ้งยาวมาลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับ ต้องบอกว่าเกมของดาวเหนือ เอฟ ซี ตอนนี้เริ่ม ไม่ความแม่นยำเนี่ยต้องบอกว่า ไม่เหมือนกันในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ โดยเฉพาะหลังที่หลังจากถูกตีเสมอไปเนี่ยเกมพวกเขาเนี่ยเริ่มเหนื่อยๆไปครับ เป็นทางด้านหลังสวนตอนนี้เริ่ม ตั้งเกมของพวกเขาได้ดีกว่าแล้วครับ เป็นสั้นครับดาวเหนือให้มาโอ จังหวะนี้หลุดมาทางขวายิงฉลับนิดนึงแล้วน่าเสียเป็นลูกเตะมุมให้กับดาวเหนือ เตะมุมจังหวะนี้ครับโยกมาตรงกลาง แล้วใช้มือผลักก่อนครับจังหวะนี้เสียฟาวล์ให้กับทางด้านหลังสวนครับ ให้มาแล้ว แต่พักอกลูกนี้ยังได้อยู่ครับฟิล์ม เสียมาตรงกลางพี่ตั้มเล่นหนึ่งสองกันครับ อุ้ยแล้วเสียบอลให้กับดาวเหนือ เอฟ ซี หลุดมาทางด้านขวาตบมาตรงกลางพี่โอยิงไปติดขาผู้รักษาประตูครับโอ้ถือว่า super save เลยครับจังหวะนี้ โอ้โหเนี่ยต้องชมผู้รักษาประตูของหลังสวน เอฟ ซี เลยว่าสักครู่เนี่ย โอ้เป็นการเซฟที่สำคัญจริงๆครับ ยังได้อยู่ครับดาวเหนือยิงลูกนี้ก็ ติดแล้วกรรมการว่ายังไงครับ น่าจะให้ฟาวล์กับทางด้านดาวเหนือ เอฟ ซี ครับ โอ้โหเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นการ super save ที่ต้องบอกว่าสำคัญจริงๆครับไม่ให้ หลังสวนเสียประตูที่สองครับเมื่อสักครู่โอ้โหเนี่ยต้องชมเลยครับเมื่อสักครู่เนี่ยหลุดมาสามคนครับแต่ว่ายังยิงไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูของหลังสวน เอฟ ซี ครับดาวเหนือ แล้วฟรีคิกจังหวะนี้เป็นพี่โอครับยืนที่บอลครับน่าจะได้ลองสองแล้วจังหวะนี้ วิ่งมาแล้วเล่นลูกสูงครับ ไม่ยังดูครับต้องแก้ไขครับจังหวะนี้ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เลยครับพี่หลุย ทิ้งกลับมาก็ลึกเกินไปครับแม่จังหวะนี้ยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับ จะมีการเปลี่ยนตัว เอฟบอกครับ เอาคุณดิวลงมาแทนครับ เนี่ยเปลี่ยนผู้เล่นในแนวรุกครับ นิว แล้วไม่ออกด้วยครับ ดูครับ ล็อกแล้ว บอลอยู่ที่โอตรงกลางดาวเหนือ เอฟ ซี จะให้ทะลุช่องลูกนี้ก็ยังสกัดเอาไว้ได้ครับ อย่างได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับดาวเหนือ เอฟ ซี ทุ่มไกลมาแล้วแม่นด้วยนะจังหวะนี้ บอลพี่โอจะเปลี่ยนลูกนี้อ่ะแล้วหลุดมาสองต่อหนึ่งครับนิว ยิงแล้วแม่ดูว่ายังมาช่วยบล็อกไว้ได้ครับอ่ะแล้วไม่ให้ออกด้วยครับเปิดกลับมาลูกนี้เตะทิ้งออกเลยครับหลุยแถวสองหมุนกลับมาอีกทีครับหลังสวน เอกตั้งป้อมแล้วยิงลูกนี้ แม่ผู้รักษาประตูไม่ไว้ใจครับปัดนิดหนึ่งครับเสียเป็นลูกเตะมุมให้กับ เตะมุมแล้วจังหวะนี้โยนมาแล้วยังสกัดทิ้งออกได้แล้วแถวสองพี่เอกยิงอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ตรงกรอบครับ ตอนนี้ต้องพยายามอยู่ในเกมของตัวเองครับ เล่นสั้นเลยครับดาวเหนือพีโอ ยังไม่ผ่านพี่ตั้มครับจังหวะนี้เตะทิ้งออกข้างไปได้ครับ สาดทิ้งขึ้นมาลูกนี้ก็ดูครับนิว โอ้ แล้วกรรมการย้อนกลับมาให้ฟาวล์ด้วยครับแม่จังหวะนี้ครับ แม่เกือบจะสวนกลับอยู่แล้วจังหวะนี้กรรมการยังย้อนกลับมาให้ฟาวล์เป็นลูกฟรีคิกของหน้าหลังสวนครับ จะได้โยนเข้าไปลุ้นบ้างครับสำหรับหลังสวน เอฟ ซี ยิง ยิงแล้วลูกนี้ยังไปติดครับ โมงทิ้งออกมาอีกทีครับดาวเหนือ แย่งกลับมาได้ครับ แล้วจังหวะนี้หลุดมาแล้วยิงโอ้โหยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูของหลังสวน เอฟ ซี ครับ โอ้ถือว่าวันนี้ super save จริงๆครับในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ โยนมาเสาไกลแล้วพี่โอมงจังหวะนี้แถวสองยิงอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ตรงกรอบเลยครับ ต้องบอกว่าเนี่ยไม่ได้ประตูแล้วสอง โอกาสเนี่ยสองครั้งซ้อนๆเลยครับดาวเหนือ เอฟ ซี ยังทำไม่ได้ครับเนี่ยแต่ต้องชมผู้รักษาประตูของหลังสวนด้วยครับแม่จังหวะนี้เซฟอีกแล้วครับ ไหลมาทางขวาครับ แล้วแย่งกันอยู่ลูกนี้ดูครับเอาชนะมาได้ครับหลังสวน นิว เปลี่ยนออกมาทางขวาอยู่ที่เอกครับ บอลอยู่ที่ตั้มแล้วจะไหลออกมาทางซ้ายลูกนี้ยังไปติดครับแย่งกลับมาได้ครับดาวเหนือ เอฟ ซี ให้มาลูกนี้ก็ดักไว้ได้ครับ แล้วจะสวนกลับอีกครั้งหนึ่งครับเอกยิงลูกนี้ก็เบาเกินไปครับ แล้วแย่งกันอยู่จังหวะนี้ จะไหวหรือเปล่าครับเนี่ยมีอาการบาดเจ็บด้วยครับผู้เล่นทางหลังสวน แต่เป็นทางด้านดาวเหนือที่ชิงเปลี่ยนตัวก่อนเลยครับ เอาที่ตั้มออกครับ ส่งเต็มลงมาครับ เนี่ยทุ่มคืนกลับมาให้ครับเนี่ยเป็นสปิริตของนักกีฬาครับมันไม่มีอยู่ในกฎกติกาจริงครับ เป็นลูกตั้งเตะ ขึ้นมาของหลังสวน เอฟ ซี ครับจังหวะนี้ที่โยนยาวมาแล้วยังหม่งทิ้งออกไปครับ เอก ทุ่มมาแล้วเอ็มพยายามจะหม่งต่อกลับมาให้นิวตรงกลางเนี่ยยังไม่ผ่านครับ สำหรับเกมคู่ต่อไปเนี่ยจะเป็นเกมระหว่างกรมม้าจะเจอกับออฟจ่าเทอร์ครับเพราะฉะนั้นยังไงมาถึงสนามแล้วเปลี่ยนเครื่องแต่งกายไว้ก่อนเลยครับ ทุ่มสั้นครับเอ็มยังไม่ผ่านครับจังหวะนี้ผ่านมาก็ยังติดครับ แล้วจังหวะนี้ดาวเหนือ เอฟ ซี จะสวนกลับแล้วครับ โอ้ให้ลูกนี้ก็แรงเกินไปครับพี่หลุย เนี่ยพยายามลำเลียงบอลกันอยู่ในแดนตัวเองครับสำหรับหลังสวน เอฟ ซี ไอ้จังหวะนี้ให้ยากแล้วครับโอ้แต่ว่ายังมาช่วยกันดีครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูของหลังสวนครับ แล้วโยนยาวอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ก็เก็บได้ครับพี่หลุย ให้มาแม่ยังไม่ถึงครับ วิทย์ เอกปล่อยลอดขาแล้วลูกนี้สกัดทิ้งออกข้างไปเลย ได้เป็นลูกทุ่มครับจังหวะนี้ ให้มา ไม่แล้วจะแรงเกินไปหรือเปล่ายังไปตามเก็บมาได้ครับดาวเหนือ เอฟ ซี ตรงกลางครับว่างอยู่แล้วจังหวะนี้จับบอลไม่อยู่เองครับ แต่เราจะสวนกลับแล้วหลังสวนออกมาทางขวาที่พี่เอกครับ ให้มาตรงกลางนิวแล้วลูกนี้แม่โดนแย่งจากขาเลยครับช้าเกินไปครับ โอ้เราให้ลูกนี้ก็ไปคนละทางกันอีกครับแม่ตอนนี้ดานพี่โอขึ้นไปเล่นสูงแล้วครับสำหรับดาวเหนือซี เกมเนี่ยเหลือประมาณสามนาทีกว่าๆครับแล้วเอ็มให้ทะลุช่องมาหลุดมาซ้ายยิงหักข้อมาก็ยังติดครับยังได้อยู่ครับหลังสวนเอฟซีพี่เอกทางขวาลูกนี้คืนกลับมาเอ็มต้องย้อนกลับไปตั้งที่วิทย์ครับ ตอนนี้ เป็นเกมของทางด้านหลังสวนแล้วครับ พี่โอไปทิ้งเลยจังหวะนี้เอ็ม ยอมเสียลูกเตะมุมครับ เอาพี่อ้วนลงมาครับดาวเหนือเอฟซี เตะมุมโยนมาเสาสองจังหวะนี้ยังเซฟไปได้ครับผู้เสาตัวของหลังสวนเอฟซีครับถือว่าวันนี้ช่วยเซฟประตูสวยๆไปหลายครั้งแล้วครับ แต่จังหวะนี้จับไม่อยู่ครับ ดาวเหนือเอฟซีอ้าวแล้วไม่เข้าใจกันเนี่ยเตะขาดเอาไว้ก่อนเลยครับ ถ้าถือว่าเคลียร์ได้ดีจังหวะนี้ถ้าไปเสียดายบอลเนี่ยอาจจะโดนฉกไปได้ครับ ยอมเสียเป็นลูกทุ่มเลยครับพุ่งมาตรงกลางอ้าวแล้วจับบอลลูกนี้ไม่อยู่ครับ อยู่ในช่วงท้ายเกมแล้วด้วยครับเนี่ยเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับหลังสวนเอฟซีกับดาวเหนือ บังอยู่แล้วจังหวะนี้กรรมการให้เป็นลูกตั้งเตะของหลังสวนครับ สำหรับ สำหรับเกมคู่ต่อไปเนี่ยจะเป็นเกมระหว่างกรมม้า เอฟ ซี จะเจอทางด้านออฟจาเทอร์ครับยังไงเนี่ยเปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้พร้อมเลยครับเดี๋ยวจบจากเกมนี้จะได้ลงทำการแข่งขันกันต่อเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ยังไงรบกวนทั้งสองทีมเปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้พร้อมเลยครับ อยู่ในช่วงท้ายแล้วครับ ในครึ่งเวลาหลังครับ เกมในครึ่งแรกเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ยังเสมอที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แต่เชื่อว่าทั้งสองทีมก็ไม่อยากเสมอครับเดี๋ยวต้องดูครับ ให้ตรงกลางลูกนี้ดักได้ครับพี่เอกทางซ้ายแม่ยิงลูกนี้ก็โหดเกินไปครับ แล้วทำบอลลั่นไปนิดนึงจังหวะนี้กรรมการให้ฟาวล์ เป็นลูกตั้งเตะครับจังหวะนี้พี่หลุยจะได้โยนเข้าไปครับทิ้งยาวมาแล้วก็ยังไปเข้าซองผู้รักษาประตูครับเล่นเร็วเลยครับจังหวะนี้ แต่หม่งไม่ดีครับบอลมาเข้าทางหลังสวนครับเอมทางซ้ายครับ ดูครับหนึ่งต่อหนึ่งเจอกับพี่แฟรงค์แล้วตรงกลางลูกนี้ไม่ยิงครับจังหวะแรกแต่ว่า โอ้โหแล้วยกขาดักลูกนี้ฟาวไปแล้วครับ โอ้ถือว่าพาบอลหลบได้สวยแล้วจังหวะนี้แล้วมาเรียกฟาวล์โอ้โหถือว่าฟรีคิกจังหวะนี้สำคัญเลยครับ จะมีการเปลี่ยนตัวจังหวัด ดาวเหนือ เอฟ ซี ครับตอนนี้จะเปลี่ยนผู้เล่นอีกหนึ่งคนครับ แล้วยิงลูกนี้ยังไปติดผู้รักษาประตูครับเตะสกัดกันแล้ว โอ้โหเนี่ยดูว่าบอลเนี่ยเข้าไปแล้วด้วยครับแม่แต่จังหวะนี้กรรมการมาเป่าให้เป็น ลูกได้ฟาวล์กับดาวเหนือ เอฟ ซี ครับโอ้ไม่ได้ประตูครับสำหรับเกมนี้ครับ เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายแล้วไม่ถึงครับพี่เอกดักบอลได้ตรงกลาง หลังสวนไปแย่งกันเองแล้วยิง ไม่ตรงกรอบอีกครับโอ้โหเนี่ยเป็นสองจังหวะซ้อนๆเลยครับยังได้เป็นลูกเตะมุมครับจังหวะนี้ โยนมาเสาไกลยังได้อยู่ครับพี่เอกเก็บบอลลงแปะออกมาทางขวาครับสุดเส้นหักกลับมาตรงกลางยิงแล้วก็ยังไปติดบล็อกครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วด้วยครับหนึ่งนาทีครับ ทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งเวลาหลังครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับหลังสวน ยังเตะทิ้งออกมาได้ครับพี่โอลูกนี้สปีดเต็มที่แต่ก็ไม่ทันครับ เตะออกมาทางซ้ายแล้วเตะทิ้งขึ้นมาลูกนี้ เอ๊ะพักบอลไม่ดีครับแล้วมาเสียบอลให้กับ หลังสวนครับ
คุยนะการคุยนะไม่โดนบอลนะเราคุยนะ
เดี๋ยวมือผู้เล่นบาดเจ็บก่อนนะ สำหรับเกมคู่ต่อไปเนี่ยยังไงเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเปลี่ยนรองเท้าให้พร้อมเลยครับเป็นเกมระหว่างตัวไม้เอสซีจะเจอกับทางด้านออฟกาเทอร์ครับ
แล้วเฮ้ยหมดเวลาไปแล้ว หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วเฮ้ย หมดเวลาแล้ว ไม่เขาเวลาไปแล้ว เตะได้เตะไม่เป่าก็ได้